ในที่สุดเทศกาลแห่งความรักก็กลับมาอีกครั้งครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มันเข้าธีมเทศกาลเนี่ยวันนี้เราจึงหยิบยกเรื่องราวสี่นักเตะสี่ character สี่สไตล์ความรักที่แตกต่างกันรวมถึงเรื่อง insight อีกมากมายที่คุณยังไม่เคยรู้ครับ เช่น คุณรู้หรือไม่ว่าความรักในวัยเด็กของเซอร์อเล็กมีหน้าตาเป็นอย่างไร คุณรู้หรือไม่ว่าการเป็นคู่รักของเดแคลนไรซ์เนี่ยนั้นสร้างความกดดันให้กับภรรยาของเขามากแค่ไหน แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าทำไมเมียของเลวานดอฟสกี้ถึงเป็นเบื้องหลังที่ทำให้สามีของเธอเนี่ยยังฟิตปั๋งจนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าคาร์ลอสบักก้าเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่เคียงข้างในวันที่เขาเป็นแค่พ่อค้าขายปลา ไปรับฟังเรื่องราวทั้งหมดครับกับขอบสนาม INSIDE ครับเรื่องแรกครับเป็นเรื่องของความหมายของรักแท้ในแบบฉบับเดแคลนไรซ์ครับนี่คือนักเตะที่มีหน้าตาหล่อเหลาดั่งเทพบุตรครับแต่เขาไม่ได้หล่อแค่ตอนเล่นในสนามเท่านั้นแต่เรื่องราวความรักนอกสนามเดแคลนไรซ์ก็ถือว่าหล่อไม่แพ้ใครหน้าไหนเช่นกันครับนี่คือเรื่องราวความรักของเดแคลนไรซ์กับลอเรนเฟย์หญิงสาวธรรมดาที่ต้องเผชิญกับความกดดันในฐานะคู่รักของยอดกองกลางทีมชาติอังกฤษครับทั้งคู่เนี่ยเริ่มต้นคบหากันตอนที่พวกเขาอายุ สิบเจ็ด ปีจากการเจอกันที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองเชสชิงตันประเทศอังกฤษครับหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ยังรักษาความสัมพันธ์และไม่เคยห่างกันในฐานะคู่รักแม้ดีแคนไรท์จะเริ่มสร้างชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆจนมีคนเข้ามาหามากมายแต่ใจของเขาก็ยังเป็นของลอเรนเฟย์ต่อไปในช่วงที่ไรท์เป็นดาวรุ่งเนี่ยเฟย์คือคนที่อยู่เคียงข้างและช่วยผลักดันอยู่เบื้องหลังจนกระทั่งดีแคนไรท์ครับเริ่มสร้างชื่อในฐานะมิดฟิลด์ระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกผู้คนก็เริ่มขุดคุยเรื่องส่วนตัวของเขามากขึ้นแม้ที่ผ่านมาไรท์กับเฟย์จะไม่ค่อยเคลื่อนไหวร่วมกันในโลกโซเชียลหรือเปิดตัวผ่านสาธารณะมากนักแต่พอผู้คนรู้ว่าดีแคนไลท์หนุ่มหล่อทีมชาติอังกฤษเนี่ยคบกับลอเรนเฟย์หญิงสาวธรรมดาที่ไม่ใช่ทั้งนางแบบไม่ใช่นักแสดงไม่ใช่คนมีชื่อเสียงเป็นแค่หญิงสาวธรรมดาในสายตาพวกเขาเนี่ยทำให้เธอครับถูกแฟนบอลกลุ่มหนึ่งเนี่ยรุมบูลลี่ประมาณว่าเฮ้ยอย่างดีแคนไรท์มันหาได้ดีกว่านี้เธอเป็นแค่ยายอ้วนไม่คู่ควรกับไรท์เลยสักนิดไรท์เนี่ยเป็นเศรษฐีพันล้านเป็นนักฟุตบอลชั้นนำสูงตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรแต่เขาดันเลือกคบกับยายอ้วนเนี่ยนะเฟย์ถูกบูลลี่เกี่ยวกับรูปร่างของเธอครับบางคนวิจารณ์ว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีหุ่นสวยเหมือนนางแบบหรือหุ่นสวยเหมือนกับแฟนของนักฟุตบอลคนอื่นๆจนทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจลบรูปทั้งหมดในอินสตาแกรมออกครับเพื่อพยายามหลีกเลี่ยงหนีจากการถูกคุกคามทางออนไลน์ครับซึ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่มีคนชี้หน้าติติงคุณตลอดเวลาว่าคุณเป็นภรรยาที่ไม่คู่ควรกับสามีของคุณเนี่ยคุณอาจรู้สึกไม่ดีหัวใจแตกสลายเสียความมั่นใจจนบางทีอาจเป็นปัญหาที่ทำให้คุณกับคู่รักแยกทางกันในที่สุดครับแต่ความโชคดีของเฟย์คือคู่รักของเขาอย่างเดแคนไรท์เนี่ยรีบโดดเข้ามาปกป้องครับพร้อมประกาศว่าเธอคนนี้เนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตของเขามากแค่ไหนโดยไรท์กล่าวไว้ว่าเธอไม่สมควรได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงแบบนี้เพราะเธอคือรักแท้ และเธอเองก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครด้วยภรรยาของผมเนี่ยเธออยู่เคียงข้างผมตั้งแต่วันที่ผมไม่มีใครเธอไม่ต้องสนใจคำพูดของใครแค่อยากให้รู้ว่าผมจะอยู่กับเธอตลอดไปถ้าถามว่ารักแท้มีหน้าตาอย่างไรนะครับคู่ของไรท์กับเฟย์เนี่ยถือเป็นคำตอบที่เห็นได้ชัดเหลือเกินมันคือรักแท้ที่เกิดจากความรักจริงๆครับเพราะสำหรับไรท์ภรรยาของเขาไม่จำเป็นต้องสวยที่สุดไม่จำเป็นต้องหุ่นดีที่สุดไม่จำเป็นต้องโด่งดังที่สุดแต่อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจเป็น safe zone ที่ดีพร้อมผลักดันซึ่งกันและกันที่สำคัญครับขอแค่เธอเป็นแม่ของลูกที่ดีก็เพียงพอในสายตาของไรครับภรรยาของเขามีครบทุกอย่างจนเขาแทบมองไม่เห็นแล้วว่าบนโลกนี้จะมีใครดีกว่าเธออีกแล้วครับโดยปัจจุบันนะครับทั้งคู่เนี่ยครองรักกันมาเก้าปีมีโซ่ทองคล้องใจครับชื่อน้องจูดและไม่ว่าไรจะเดินทางไปแข่งฟุตบอลที่ไหนเนี่ยคุณก็มักจะได้เห็นเฟย์แล้วก็น้องจูดเดินทางไปด้วยนั่นคือคำยืนยันว่าไรเนี่ยไม่เคยอายที่มีเฟย์ยืนเคียงข้างครับและขอให้แฟนบอลทุกคนเคารพในครอบครัวของเขาก็เพียงพอแล้วครับทีนี้มาที่เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องการพบรักที่โรงงานของอเล็กเฟอร์กูสันครับมาถึงตรงนี้นะฮะคุณคงสงสัยว่าเอ้าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคือผู้จัดการทีมนี่ไหนบอกว่าจะเล่าเรื่องความรักของนักฟุตบอลอ๋อใช่ครับคุณเข้าใจไม่ผิดครับเพราะนี่คือเรื่องราวของเซอร์อเล็กในวันที่เขายังเป็นแค่อเล็กเฟอร์กูสันนักฟุตบอลดาวรุ่งคนหนึ่งในสกอตแลนด์ครับเหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครับตอนนั้นอเล็กเฟอร์กูสันเนี่ยคือกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีของสโมสรท้องถิ่นตอนนั้นเขาคือดาวรุ่งที่มีศักยภาพครับแต่ก็ไม่ได้โด่งดังอะไรมากเช่นเดียวกับการเลี้ยงชีพครับเขาไม่ได้ร่ำรวยสุขสบายอย่างที่ใครคิดแถมยังเซ็นสัญญาเล่นฟุตบอลแบบพาร์ทไทม์ด้วยซ้ำนั่นทำให้เฟอร์กูสันเนี่ยต้องทำงานอื่นควบคู่ไปด้วยครับนั่นคือการรับจ็อบเป็นหนุ่มโรงงานแล้วก็เป็นพนักงานในอู่ต่อเรือวันหนึ่งครับขณะที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงงานเขาได้พบกับหญิงสาวที่ทำงานในโรงงานเดียวกันเธอชื่อว่าแคที่ครับโดยความรู้สึกแรกที่เธอได้พบกับอเล็กเฟอร์กูสันเนี่ยเธอรู้สึกว่าชายคนนี้เหมือนพวกอันธพาลหรือไม่ก็นักมวยครับเพราะใบหน้าของเขามันมีผ้าพันแผลติดอยู่แต่พอมารู้ทีหลังว่าไอ้ผ้าพันแผลนั้นเนี่ยมันเกิดจากการเล่นฟุตบอลแล้วมารู้ว่าแท้จริงแล้วหนุ่มโรงงานคนนี้คือนักฟุตบอลแต่เคที่ครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าชายคนนี้คือคนที่พิเศษกว่าคนอื่นก็แค่เด็กหนุ่มธรรมดาไม่เห็นแววความยิ่งใหญ่สักนิดจนกระทั่งทั้งคู่ได้เริ่มพูดคุยกันแล้วนำไปสู่การเดทครั้งแรกมันเป็นการนัดพบกันที่โรงหนังครับซึ่งเฟอร์กูสันเนี่ยก็แสดงความโรแมนติกด้วยการซื้อขนมชะเอมเทศมาให้แคที่แต่สุดท้ายครับเขาดันกินมันหมดด้วยตัวคนเดียวฮะและพอดูหนังจบครับเฟอร์กูสันก็ซื้อหนังสือพิมพ์ให้แคที่ฉบับหนึ่งแต่สำหรับแคที่ครับสิ่งนี้มันดูโรแมนติกมากสำหรับเธอฮะหลังจากนั้นครับเขามีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันก่อนตัดสินใจคบหาและแต่งงานกันในเวลาต่อมาในขณะเดียวกันครับมันคือช่วงเวลาที่อเล็กเฟอร์กูสันเนี่ยได้ก้าวไปอีกขั้นของอาชีพมันคือการได้ย้ายไปอยู่กับกลาสโกเรนเจอร์สโมสรในฝันของเขาด้วยค่าตัว หก หมื่นห้าพัน ปอนด์ซึ่งถือเป็นการย้ายทีมภายในลีกที่มีค่าตัวสูงสุดของสกอตแลนด์เวลานั้นครับเฟอร์กูสันครับทำผลงานได้ดีมากๆในเกมยุโรปครับเขายิงประตูใส่ทั้งโคโลนจากเยอรมนีและยิงประตูใส่แอตเลติกบิลเบาจากสเปนได้ด้วยอย่างไรก็ตามปัญหาของอเล็กซ์เฟอร์กูสันดันเป็นเรื่องของศาสนาเขานับถือนิกายโปรเตสแตนต์ครับส่วนแคที่ภรรยาของเขาเนี่ยนับถือคาทอลิกแล้วปัญหาคือสองนิกายนี้ครับแม้จะเป็นสองสาขาหลักของคริสตศาสนาแต่มีความแตกต่างในหลายด้านรวมถึงทัศนคติในเรื่องของพิธีกรรมการตีความพระคัมภีร์และการจัดโครงสร้างของศาสนาจักรครับจนช่วงขณะหนึ่งในยุโรปครับทั้งสองนิกายต่างไม่ยอมรับซึ่งกันและกันโดยทางฝั่งของเรนเจอร์เนี่ยยึดมั่นในโปรเตสแตนต์และคู่ปรับของพวกเขาอย่างกลาสโกเซลติกเนี่ยเป็นพวกคาทอลิกครับเรนเจอร์ยึดมั่นในแนวทางของตัวเองถึงขนาดไม่เคยเซ็นสัญญาคว้านักเตะที่นับถือนิกายคาทอลิกมาร่วมทีมแม้แต่คนเดียวครับและครั้งหนึ่งครับเฟอร์กูสันเนี่ยถูกตั้งคำถามจากคณะกรรมการของทีมว่าเขาแต่งงานที่โบสถ์หรือไม่เพราะพวกเขาเนี่ยสืบข้อมูลจนพบว่าภรรยาของอเล็กซ์เฟอร์กูสันคือคาทอลิกซึ่งตอนนั้นครับเฟอร์กูสันเอาตัวรอดด้วยการตอบกลับไปว่าผมกับภรรยาแต่งงานกันที่สภาเมืองตอนนั้นเนี่ยเฟอร์กูสันได้แต่คิดในใจถึงการเอ่ยปากอยากจะบอกกับอีกคณะกรรมการว่าเฮ้ยมึงไปตายซะแต่เขาทำได้แค่เก็บไว้ครับเพราะความฝันกับการได้มาเล่นให้กับสโมสรโปรดอย่างเรนเจอร์เนี่ยมันสำคัญเกินกว่าจะปล่อยให้หลุดมือได้และถึงแม้เขาจะผ่านการพูดคุยครั้งนั้นมาได้เนี่ยแต่เขาก็ไม่อาจรอดพ้นจากอคติของผู้คนที่เรนเจอร์เพราะว่าที่นี่ครับไม่มีใครชอบที่ภรรยาของเฟอร์กูสันเนี่ยเป็นคาทอลิกจนช่วงขณะหนึ่งเนี่ยเขาถึงขั้นนะฮะโดน drop จากทีมชุดใหญ่แล้วส่งไปอยู่กับทีมชุดเยาวชนอย่างไร้เหตุผลก่อนท้ายที่สุดเนี่ยเขาจะถูกสโมสรโปรดในวัยเด็กสโมสรที่เขาใฝ่ฝันที่จะเข้ามาเล่นครับปล่อยตัวออกจากทีมในระยะเวลาอันสั้นเท่านั้นความปวดร้าวครั้งนี้ครับมันทำให้เขาเนี่ยไม่เคยกลับไปร่วมงานการรวมตัวของอดีตผู้เล่นเรนเจอร์อีกเลยครับจากนั้นอเล็กซ์เฟอร์กูสันได้เล่นกับอีกสองสโมสรในชีวิตอย่างฟอลเคิร์กแล้วก็อาร์ยูไนเต็ดก่อนตัดสินใจแขวนสตั๊ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับแล้วก็เริ่มรับงานเป็นผู้จัดการทีมและมีแรงผลักดันในใจว่าถ้าฉันเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องทำได้ดีกว่าพวกผู้บริหารของเรนเจอร์จนเขาได้กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในนามเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าการสนับสนุนที่แคที่มอบให้แก่เฟอร์กูสันเนี่ยตลอดทั้งชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเธอไม่เพียงแค่เป็นภรรยาของเขาแต่ยังเป็นผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างเมื่อเขาต้องเผชิญกับความท้าทายและความยากลำบากครับทุกครั้งที่เขามีความเครียดจากการงานในวงการฟุตบอลเนี่ยแคที่คือคนที่คอยช่วยเขาผ่อนคลายและให้คำแนะนำที่ดีมาเสมอความสำเร็จที่เซอร์อเล็กได้รับในวงการฟุตบอลเนี่ยเป็นผลมาจากการมีแคที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลาครับเธอคือคนที่กล่อมให้เซอร์อเล็กคุมแมนยูไนเต็ดต่อไปทั้งที่เขาประกาศวางมือแล้วในปี สองพันสอง ครับโดยวันนั้นเนี่ยแคที่บอกกับเซอร์อเล็กว่าคุณเนี่ยคุมทีมต่อไปเถอะอย่างแรกคือสุขภาพของคุณยังดีอยู่อย่างที่สองคือฉันเบื่อที่จะเห็นหน้าคุณที่บ้านหลังนี้และอย่างที่สามคุณยังดูไม่แก่เลยส่วนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับกล่าวถึงแคที่ว่าทุกครั้งที่ผมกลับบ้านดึกจากการแข่งขันเนี่ยผมจะโทรหาภรรยาและเธอก็จะบอกว่า ฉันจะรอจนกว่าคุณจะกลับมา แม้ว่าผมจะพยายามบอกเธอแล้วว่าไม่ต้องรอหรอกเธอไปนอนเถอะ แต่แคที่ยังคงรอผมกลับมาเสมอ ผมทำงานในวงการฟุตบอลได้อย่างสบายใจ เพราะรู้ว่าครอบครัวจะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่จากภรรยาของผม แคที่เป็นคนที่น่าทึ่ง ซึ่งการตัดสินใจ retire ในปี สองพันสิบสาม ครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเซอร์อเล็กเนี่ยต้องการใช้เวลากับภรรยาของเขามากยิ่งขึ้น ยิ่งเขาอายุมากขึ้นเท่าไหร่ เขายิ่งรู้สึกผิดและยิ่งรู้สึกว่าตนกำลังเอาเปรียบแคที่ยิ่งขึ้นไปอีกครับ และรอบนี้แคที่ก็ไม่ห้ามเรื่อง retire ต่อไป อย่างไรก็ตามครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮะเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและแฟนบอลทั่วโลกเนี่ยได้เผชิญกับเรื่องราวสุดเศร้าถึงการจากไปของแคที่เฟอร์กูสันด้วยวัย แปดสิบสี่ ปีครับ เธอคือรักแท้ของเซอร์อเล็กเป็นคู่รักที่อยู่ร่วมกันมานานถึง ห้าสิบเจ็ด ปี และเราแทบนึกไม่ออกเลยว่าชีวิตที่ไม่มีแคที่อยู่เคียงข้างเนี่ยเซอร์อเล็กจะรู้สึกเศร้าเพียงใดครับ แม้ว่าความสำเร็จในวงการฟุตบอลจะทำให้เขาเป็นตำนานนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาคือแคที่ภรรยาผู้อยู่เคียงข้างในทุกช่วงเวลา ความรักที่เธอมอบให้เนี่ยไม่สามารถวัดค่าได้ครับ และแม้ตอนนี้เนี่ยเธอจะไม่อยู่แล้ว แต่ความรักของเธอจะยังอยู่ในใจของเซอร์อเล็กไปตลอดกาลแน่นอนครับ เรื่องต่อมาครับชื่อเรื่องว่าด้วยรักและวินัยของเลวานดอฟสกี้ครับ มีนักฟุตบอลระดับซูเปอร์สตาร์ไม่กี่คนบนโลกนะครับที่สามารถยึดระยะการค้าแข้งในระดับสูงเนี่ยได้จนถึงอายุใกล้เลข สี่สิบ เพราะมันต้องแลกมากับหยาดเหงื่อความทุ่มเทและวินัยในการรักษาร่างกาย ซึ่งหนึ่งในนักเตะที่มีครบทุกอย่างที่เรากล่าวมาก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับกองหน้าวัย สามสิบหก ปีของบาร์เซโลนาที่ตอนนี้เนี่ยยังนำดาวซัลโวในลาลิก้าอยู่เลยครับเรียกได้ว่าความคมความฟิตเนี่ยไม่เคยแผ่วเลย นักเตะประเภทเลวานครับส่วนมากจะต้องจ้างเทรนเนอร์ระดับสูงมาคอยติวเข้มเพื่อรักษาความฟิตหรือไม่ก็ต้องใช้เงินจ้างนักโภชนาการนักกายภาพส่วนตัว แต่สำหรับเลวานดอฟสกี้ครับเขาไม่ต้องใช้เงินไปกับสิ่งนั้น เพราะภรรยาของเขาอย่างแอนนาเลวานดอฟสกาเนี่ยเจ๋งพอที่จะดูแลร่างกายของสามีได้ครับ โดยโรเบิร์ตและแอนนาครับเจอกันครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด ระหว่างเข้าร่วมค่ายกีฬาที่โปแลนด์ ตอนนั้นเลวานยังเป็นดาวรุ่งครับและแอนนายังเป็นนักกีฬาคาราเต้แต่ทั้งคู่ก็ต่างมีเป้าหมายเดียวกันคือการเป็นที่สุดในสายของตัวเอง หลังจากพบกันครับพวกเขาได้สานสัมพันธ์กันจากการมีความหลงใหลในกีฬาที่คล้ายกัน มีเป้าหมายที่สูงเหมือนกัน แถมยังคุยกันถูกคอในเรื่องของการรักษาร่างกายและวินัยในการเป็นนักกีฬาอาชีพ จนความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยได้พัฒนาถึงขั้นกลายเป็นคู่รัก ทั้งสองครับเป็นนักกีฬาอาชีพจึงเข้าใจถึงความสำคัญของการฝึกฝน ความมุ่งมั่นและการกำหนดเป้าหมายครับ และในขณะที่เลวานดอฟสกี้กำลังมุ่งมั่นกับการล่าตาข่ายในโลกลูกหนังเนี่ยแอนนาก็เดินหน้าล่าความสำเร็จในวงการคาราเต้เช่นกันครับ ซึ่งเธอคนนี้นะฮะมีดีกรีเป็นนักคาราเต้ทีมชาติโปแลนด์คว้าเหรียญรางวัลเนี่ยมากกว่า สามสิบ เหรียญและผ่านการคว้าแชมป์โลกมาแล้วด้วย แถมเธอนะครับยังมีความชำนาญด้านการโภชนาการหรือการรักษาความฟิตด้วยครับ โดยหลังจากจัดงานวิวาห์สุดหวานกับเลวันดอฟสกี้ในปี สองพันสิบสาม เนี่ยแอนนาก็เริ่มมีบทบาทในการควบคุมวินัยสามีมากยิ่งขึ้น พร้อมกับมีการตั้งกฎมากมายครับ เช่นห้ามเที่ยวผับบาร์ห้ามนอนดึก ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามกินของทอด ห้ามกินน้ำตาล และต้องกินอาหารที่มีคุณภาพสูงสุดที่สำคัญครับ คือห้ามเจ้าชู้ด้วยฮะ อันนี้เติมไปเองฮะภรรยาก็คงไม่อยากให้สามีเจ้าชู้จริงไหมครับซึ่งถ้ามันเกิดกับเราแล้วเมียเราเนี่ยห้ามเราขนาดนั้นน่ะมันคงมีเครียดกันบ้างครับแต่สำหรับเลวานที่มีวินัยเป็นทุนเดิมเนี่ยเขาตามกฎเมียไม่ตกหล่นสักข้อซึ่งตอนนี้ครับทั้งคู่ยังสร้างครอบครัวอันอบอุ่นครับและมีพยานรักด้วยกันสองคนนั่นคือน้องคาร่าและน้องลอร่าครับซึ่งมักจะปรากฏตัวในสนามเพื่อเชียร์คุณพ่ออยู่เสมอเลวานดอฟสกี้และแอนนาครับไม่ได้เป็นแค่คู่รักที่รักกันมานานแต่ยังเป็นตัวอย่างของความสัมพันธ์ที่พากันเติบโตทั้งคู่ครับต่างช่วยเหลือกันและกันผลักดันกันและกันจนประสบความสำเร็จเลวานดอฟสกี้ครับอาจเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบในสนามแต่ชีวิตของเขาคงไม่สมบูรณ์แบบขนาดนี้หากไม่มีแอนนาเลวานดอฟสกาคอยอยู่เคียงข้างครับและแอนนาคงได้รับการยอมรับว่าเป็นโค้ชฟิตเนสระดับโลกได้ไม่ยากเพราะมีไม่กี่คนบนโลกนี้หรอกครับที่สามารถสร้างสัตว์ร้ายนามว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในเวทีลูกหนังได้ครับมาที่เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องที่มีชื่อว่าบักก้าหนุ่มขายปลาครับหลายคนคงคุ้นเคยนะครับคาร์ลอสบักก้าหนึ่งในนักฟุตบอลที่ทุกคนคงผ่านหูผ่านตากันมาเขาคือกองหน้าที่เคยเล่นให้กับสโมสรดังอย่างเซบีย่าเอซีมิลานบียาเรอัลพร้อมกับผ่านการคว้าแชมป์ยูโรป้าเนี่ยมาแล้วสามสมัยครับแน่นอนครับเขาอาจไม่ใช่นักเตะระดับซูเปอร์สตาร์แต่ความสำเร็จระดับนี้เนี่ยมันทำให้เขาถูกนับกลายเป็นเศรษฐีคนหนึ่งแต่ใครจะเชื่อครับว่าก่อนที่บักก้าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเขาต้องผ่านกับเรื่องราวอันแสนเจ็บปวดโดยมีแฟนสาวอย่างชายิล่าซานเตียโกครับอยู่เคียงข้างแม้แต่ในวันที่เขายังเป็นแค่พ่อค้าขายปลาครับเรื่องราวนี้ครับต้องย้อนกลับไปสมัยที่บักก้ายังเป็นเด็กครับเขาเกิดในถิ่นยากจนของประเทศโคลอมเบียพ่อของเขาชื่อว่ากิลเบโตครับทำงานเป็นชาวประมงแต่เขาไม่เคยต้องการให้ลูกชายเนี่ยเดินตามรอยเท้าของเขากิลเบโตจึงพยายามผลักดันบักก้าในเส้นทางฟุตบอลอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามครับพรสวรรค์ของเขาเนี่ยไม่มีโอกาสได้เปล่งประกายแม้เขาจะเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลแล้วแต่เขาไม่ได้มีรายได้สูงนักจนเขาเนี่ยตัดสินใจให้ความสำคัญกับฟุตบอลน้อยลงครับเพื่อทำงานหารายได้ช่วยครอบครัวเขาทำทั้งการขายปลาที่พ่อจับมาครับหรือแม้แต่การเป็นผู้ช่วยคนขับรถบัสแต่เขาก็ยังมีสัญญากับสโมสรแอตเลติโกจูเนียร์โดยช่วงนั้นเนี่ยบักก้ายังเป็นแค่เด็ก no name ครับเขาได้เริ่มคบกับหญิงสาวอย่างชายิล่าซานเตโกเธอรู้ดีว่าบักก้าเนี่ยยังคงมีความฝันถึงการเป็นนักฟุตบอลแม้ภายนอกเขาจะเป็นแค่คนขายปลาหรือเป็นคนขับรถบัสแต่เธอเห็นถึงความตั้งใจจากข้างในของบักก้าครับและเชื่อว่าเขาเนี่ยจะทำตามความฝันได้แม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็นเหมือนเธอก็ตามครับเธอเชื่อเสมอครับแม้ในวันที่บักก้าไม่มีเงินซื้อข้าวเธอคนนี้ก็จะออกเงินให้กับบักก้าและสร้างความเชื่อมั่นด้วยการตบบ่าและบอกว่าไม่เป็นไรที่รักเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยบริษัทขนส่งที่บักก้าทำงานได้ตัดสินใจสร้างทีมฟุตบอลเล็กๆเป็นของตัวเองครับแล้วบักก้าก็กลายเป็นกองหน้าดาวเด่นของทีมจนเจ้าของบริษัทเนี่ยเลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมตารางเวลาเดินรถซึ่งเป็นงานที่ทำให้เขาเนี่ยมีเวลาฝึกซ้อมฟุตบอลอีกครั้งตอนนั้นผู้คนเริ่มเห็นแววของบักก้าครับจนคุณลุงของชายีล่าเนี่ยพยายาม cheer up ให้เขาเนี่ยไปทดสอบฝีเท้ากับทีมฟุตบอลอาชีพอย่างบารังกียาครับที่อยู่ในดิวิชั่นล่างๆของลีกโคลัมเบียและนั่นถือเป็นจุดเปลี่ยนครับแอตเลติโกจูเนียร์ปล่อยให้เขา เล่นแบบยืมตัวกับบาลังกิยาบักก้าเซ็นสัญญาครับยิงประตูเป็นกอบเป็นกำพาทีมเลื่อนชั้นก่อนจะได้ย้ายไปเล่นให้กับมินเนเวนของลีกเวเนซุเอลาครับโดยสัญญายืมตัวหนึ่งซีซั่นบักก้าพาสโมสรเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับสองของลีกครับโดยทำได้สิบสองประตูจากยี่สิบเก้าเกมแล้วก็กลับมาเล่นให้กับบารังกิยาอีกครั้งด้วยสัญญายืมตัวก่อนจะกลายเป็นดาวซันโวของทีมด้วยการทำไปสิบสี่ประตูจากการเล่นสิบเก้าเกมครับหลังจากนั้นเนี่ยบักก้าได้ก้าวเข้ามาสู่ยุโรปไปกับการเล่นให้กับคลับบรูชในลีกเบลเยียมครับด้วยค่าตัวหนึ่งล้านปอนด์จากนั้นเขาก็กลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งในฟุตบอลยุโรปครับมีรายได้ในระดับที่มีกินมีใช้อยู่สบายเขาจึงตัดสินใจแต่งงานกับเบื้องหลังสำคัญในชีวิตของเขาอย่างชายิล่าซานเตโกจากเด็กขายปลาคนนั้นครับเขาได้กลายเป็นคาร์ลอสบักก้ากองหน้าทีมชาติโคลอมเบียเรียบร้อยแล้วการก้าวมาสู่จุดนี้ได้เนี่ยบักก้ายกเครดิตให้กับชากิยาซานเตโกภรรยาของเขาโดยเขาระบุว่าตอนที่ผมขายปลาเนี่ยมีหลายวันที่ขายไม่ได้เลยแม้แต่เงินที่จะซื้ออาหารก็ไม่มีแต่ภรรยาของผมอยู่ตรงนี้เธอเป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นในตัวผมตอนที่ผมยังไม่มีใครสักคนที่เชื่อในตัวผมเลยบางครั้งเธอเป็นคนให้เงินผมไปซื้อกาแฟให้ผมยังมีชีวิตต่อเพื่อรอขายปลาได้เธอไม่เคยทำให้ผมรู้สึกแย่ไม่เคยโทษผมเลยมีแค่สายตาที่เต็มไปด้วยความรักพร้อมบอกว่าไม่เป็นไรนะที่รักเดี๋ยวมันจะดีขึ้นและเธอพูดถูกวันนี้ผมขอบคุณพระเจ้าที่ไม่เคยทิ้งผมไว้ลำพังและขอบคุณพระเจ้าที่ส่งผู้หญิงที่ดีที่สุดมาให้ผมเพราะถ้าไม่มีเธอผมก็คงไม่มีวันนี้และนี่ครับคือทั้งหมดของสี่เรื่องราวความรักสุดอบอุ่นของเหล่านักฟุตบอลที่พิสูจน์ให้เห็นว่าบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความกดดันความสำเร็จและความล้มเหลวเนี่ยยังมีความรักเป็นแรงผลักดันอยู่เสมอครับไม่ว่ารักนั้นเนี่ยจะเป็นแรงสนับสนุนที่ทำให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าหรือเป็นที่พักพิงในวันที่เหนื่อยล้าแต่สุดท้ายแล้วครับไม่ว่าคุณจะเป็นนักฟุตบอลระดับโลกหรือเป็นแค่คนธรรมดาความรักก็ยังเป็นสิ่งที่สวยงามมีความหมายและควรค่าแก่การรักษาไว้เสมอครับสุดท้ายนี้ครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ